ครับผม อ่า มื้อนี้แอดมินเดินทางมา ที่วัด ปูห้าเจ็ดแปดได้ครับเด้อ อ่ามาตามต่อแนวทางของปู อ่าเพิ่นสิมี แนวทางอีหยังครับผมเอาผู้ใดเข้ามาเข้ามารับชมรับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเป็นกำลังแรงใจครับผม อ่าส่องมหาเฮงพาม่วน ส่องมหาเฮงมวลซืนครับผม เนาะ อ่า มื้อนี้แอดมินพามา ตามต่อ อ่าแนวทางการเสี่ยงโชคนะครับเนาะ ฟังไว้รับชมรับฟังอ่าโดยมีสตินะครับเนาะอ่าตัวเลข หรือว่า แนวทางนี้ อาจจะมาหรือบ่มาก็ได้ครับผมอ่าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับเด้อ อ่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผม เอาไปเบิ่งนำกันอ่าปู่เพิ่น
งานเทศคุณพ่อเทศ
สิมีงาน อีหยังเนาะเพิ่นสิมีแนวทางให้เฮา เกี่ยวกับอ่าแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
เพิ่นเทศสรุปเอาเพิ่นเทศ
ไปเบิ่งนำกันครับผมเอา
หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเพิ่นจะมาแล้วนะ
อาจารย์เพิ่นสิ
เทศแหล่เทศยังเหรอ
เทศแล้วบ่ค่ะอู้มีแต่ม่วน
อยู่
ก็อันตการในเพิ่นซื้อกับเทศมาไล่มือมือบ้านเลย
โอ้
สองทุ่มจังหอดวัดมาคืน
โอ้เป็นบุญบ่ครับ บุญพระเวทบ่
เมื่อมาหอด
เป็นบุญนี่เนาะ
มาหอดอีกจังได้อ่านไล่เห็นไล่
คุณพระเวทว่าปู่ว่าคุณเทศแลคุณตัว
บุญพระเวทบ่ครับ
แต่บ่ได้ฟังแลน้ำหมู่เลยหนูมักมักฟังเลยค่ะปู่
เพิ่นเอามาเปิดโทรศัพท์เบิ่งว่าอ่านพระเจ้าก็มันไปให้เทศเส้นมาเวทให้
โอ้ โอ้วันที่เก้า
ปู่นี่บ่จะเทศเองจ้ะค่ะ
นะ
ปู่นี่บ่จะเทศเอง
อืม
โอ้บ่ได้ยินเสียงจักเที่ยแล้ว
ว่า แถวๆนี้มันก็บ่มีผู้ใดเข้าไปเทศฮอดเชียงรายพุ่น
โอ
อืม้
เขาเจ้ามาม่นไว้เทศ
วันที่เก้าเด้
จังหวัดเชียงรายบ้านบ้านพี่น้อง ไปปีแรกก็ได้หมื่นเจ็ด
อ่า
พระเจ้าคือเอาบุญพระเวทนะครับ
ครับผม
เทศเส้นพระเวทเทศแลเทศเสียงเขาเจ้าก็มักนะ
โอ้
มานี่ก็ ไม่ได้ไปสามปีแล้ว
อืม
ว่าแถวๆนี้ก็ มันก็หาพระเทศยากผู้มือเนี่ยพระผู้เฒ่าผู้แก่นี่ก็บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นค่ะ
ครับผม
เทศเป็นทำนองเทศเป็นตะฟังเนี่ยก็หายากแล้ว เพราะว่า ข่อยมันหัดมาแต่แต่เป็นเด็กน้อยพุ่น
อืม
หลวงปู่หลวงตาบังคับให้หัดเทศใบล้าน
ครับผม
ก็ มันก็เลยเก่งเทศ แถวๆนี้หาผมมาเทียบรถ
อืม
เทศประเวทนี่
โอ้เจ้าค่ะ
เทศใบล้านนี่กันเทศเป็นทำนอง แล้วก็ตาเร็วครับ
อืม
เขาเจ้าว่าเทศจังไงดูวันท่าว่า คือเก่งเดี๋ยวว่าท่านน่ะอ่านหนังสือลิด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 ไปโลดเดี๋ยวท่านไม่มันตัวใหญ่มันก็อ่านง่ายแล้วตัวน้อยมันก็ไปยากนี่กัน
อืม <laughs> เอ
เออ
อืม บ่ได้แถมร้อยเทศ
อืม
เขาเจ้ากระถืออยู่ดอกว่าหัน
นะครับ พระนักเทศ
เขาเจ้าถืออยู่
ครับ ครับผม
ตัดผ้าเครื่อง
แบบ
สามเจ็ดหนึ่งผ้าเครื่อง
อื
อื
ม
ม
ผู้ใดที่ไปตัดนะเขาเจ้าไปซื้อให้ไปสามเจ็ดหนึ่งเนาะ
เจ้าค่ะ
ครับแม่นมีมีอยู่
กับสามเก้าหนึ่ง
ครับผม
นั่นล่ะเขาเจ้าไปตัดโหลด
อ่า มีอยู่
บ้านนี้ให้โยมไปแปดสี่สี่แปด
ครับ
บ้านนี้ เขาเจ้าก็เลยไปคิดพ่อว่าหวดให้ศูนย์สองนั่น มันขึ้นมันเป็นศูนย์สาม
ค่ะ
บ้านนี้ให้แปดสี่เขาเจ้าไปซื้อสามแปดสี่แปดสามสามตันดานซื้อซื้อขึ้นซื้อลงเอา เขาเจ้าก็เลยถือ ผู้นึงน่ะถือ ก็เลยโทรมาหนูถูกหมื่นห้า
โอ
อื้มถูกสามเจ็ดปู่ว่าท่าน สามเจ็ดเจ็ดสาม หนูตัดเล่นว่าท่าน
อืม
เพิ่นกับให้สามพัน
อ๋อเจ้าค่ะ
เนี่ยเพิ่นถือหมื่นกว่า บานนี้ลอตเตอรี่อีก ลอตเตอรี่นั่น คือเจ็ดสามสามเจ็ดอย่างละสองใหม่ บัดโยมอยู่วัดนี่ก็ ปูฟันเกี่ยวรถได้ว่าท่าน อ่าก็ฟันคือกันฟันเกี่ยวรถนะ มันก็ไปซื้อดีแล้วเจ็ดสามเจ็ดนี่แล้วเจ็ดเจ็ดสามนี่แล้ว
โอ้อันนี้
ออกอยู่หันทะเบียนนั่นโตโยต้าแหม
ศูนย์สี่ศูนย์ อ๋อจ้ะ
อืม
ศูนย์โตโยต้าแหม
โอ้ นี่แต่เลขเจ็ดเอาเลขเจ็ดขึ้นหลายแต่แก้หัวแต่เหลียวเบิ่งเลขเจ็ดขึ้น
อ่า
เออ
หลายเลย
มันบนบานพูดว่าคันเดือสิเลี้ยงปลาเผาเพี้ยนว่าท่านบ้านนี้ถืออีหลีแหมมันก็ว่าเลี้ยงเพี้ยน
โอ้ นำมาถวายแล้วบ่โอ้จ้ะ
โอ
เลี้ยงปลาเผา
้ บนปูดำไว้เตี้ย
โอ้ย ซื้อลอตเตอรี่เจ็ดสามสามเจ็ด มันซื้อ
โอ้
อืม
ผมจะซื้อตัวนี้อะไรฟันผมก็ฟันรถเกี่ยวรถรถปูนี่แหละท่านมันบ่ออกหรอกเก้าสองหนึ่งมันจะอยู่ทะเบียนนี่แล้วท่านมันออกอีหลี
ย อืม อืม งวดนี้เป็นไงล่ะปูฝันไป
ฟันว่าเขาเอาไหมาให้สี่หน่วยไหม
ไห
เออ
เห็นไหอีกแล้ว
ไหอีกแล้วเอาไหมาให้สี่หน่วยหาไหมาสี่หน่วยมาเด้อมาเด้อว่าท่านมาเอาไหว่าท่านโว้ย
หาบ
มาจังไดเนาะบ้านวะ
หาบไหหาบอะ
หาไหมาให้ข่อยสี่หน่วย
ให้เก่าบ่ปู
โอ้
มันจะเป็นครึ่งวันเห็นว่าหาไหข้างละสี่หน่วยเห็นว่าหาไหข้างละสามหน่วยงวดน่ะเห็นว่ามันออกกัน อีหยังงวดนั้นผู้เฒ่าหาไหข้างละสามหน่วยออกสามเก้าเก้าสามงวดนั้นมานี่ก็มาหัวหามเต้าขึ้นเต้าหามหัวงวดนี่
อ่า
อ่าก็ว่าอีหยังหกสี่หกมันดังมันบ่ออกบ้านนี่มันไปออกเลขงวดรุ่นมามันมาออกที่หัวน้ำก้นมานี่หาไหมาให้บ้านนี่ห้วยว่า คนผู้เก่าแต่ละหาไหมา
โอ้
ว้าว
หาบมาให้อีกแล้ว
หาไหข้างละสี่หน่วยเลย
โอ้หาบ
ไหหน่วยบักง่ายเลย
โอ้
หามาให้ไว้มือขึ้นนี่ไว้ลุกขึ้นมาตีสองไป ว่ามาฝันจังซี่ว่า ว่ามันจิต แม่นอยู่บ่แต่เราสะดุ้งตื่นขึ้นมาห้องบักยังแห้งเนาะเอาเด้อมาเอามาเอาให้ว่านั่น
ว้า
เอาให้ยังให้กูอีกเนาะคิดว่าเนี่ยมันจะแนวมาให้แต่เนาะแต่เรา
ห้องได้เตี้ยปัว
เออให้ครั้งละสี่หน่วยเนี่ยหามาให้นั่น
มาเอาเด้อมาเอาให้เตี้ย
เออมาเอาให้มันหัวกัน ให้ยังล่ะให้เป้า <laughs> โอ้ยให้เป้าเขามาให้กันเนาะ
ให้ ให้ห้องข้ามใครเด้อบ่เตี้ย
ว่าไอ้ต้องข้ามเลยให้รู้เอาให้เป้ามาให้วะนี่
เออ
<laughs> ว่าว่า มันฝันจังซี่ฝ
ครับผม
ันว่าหาไผมาให้ครั้งละสี่หน่วย
จ้า
เพราะว่าอย่างมันมี ไหหนูที่เป็นเนี่ยก็ ปกติไปไหหาไหหกไปนั่นแล้วเออ
ว่า
หาบก็หาหาหาหกไหก็สี่หน่วยเนาะ ฝันนั่นน่ะ
ว่า
เออ เพราะว่าเลขที่ดีซื้อได้นั่นนี่เลขก็เฮ็ดมานั่นเลขมันเด่นสีวะนี่
ครับ
เด่นสี่
ว่าหันมันมันมามาหนึ่งมันมามา อ๋อว่านี่ว่านี่เลขนี่มันดับหนึ่งบนล่าง
งวดงวดใหม่บ่ปู
อืม งวดก้อนนั่น จำไล่เลขหน้านั่นแปดหกหนึ่งเอาร่วมกันเบิดบวกกันแล้วมันลงท้ายห้ามันดับห้าบนล่างมันก็บ่มีมานี่เก้าสองศูนย์เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเก้ากับสองเป็นสิบเอ็ดบ่มีหนึ่งบนล่าง สามกับสี่กับบ่ออกใช้กัน ไล่เบิ่งเบิดละเลข
อืม
มันที่ออกได้ก็คือเลขหกมันสิมา พอย่านหกกันแล้วพอคำนวณแล้วก็ได้หก
อืม
เลขหกสิมาติปู
เลขคำนวณมามันมาได้บ่หั่นเลขคำนวณ
อืม
ออกสามแปด สามหนึ่งเป็นสาม สามแปดยี่สิบสี่ ยี่สิบสามแปดยี่สิบสี่เป็นยี่สิบเจ็ดบวกเก้า หกลงโต มาหก
หกมา
เอองวดก้อนเลยละ ศูนย์สาม หนึ่งศูนย์ศูนย์คูณหนึ่งได้ศูนย์ สามสามเป็นเก้า บวกกัน ได้เก้าบวกเก้าอีกได้สิบแปดแปดอยู่รักหน่วย เห็นไหมออกสามแปดเห็นไหม
แปด อืม
แปดอยู่รักหน่วย
ครับ
บ้านนี้ก็ลงหกเหรอ
หกหลักหน่วย
อ่ารักหน่วยสี่ สิบเออสิบสามบวกอีกบ้านนี้ตัวนั้นสิบสามคูณมันได้สี่ได้หนึ่ง เลขหน้าครั้งที่หนึ่งเก้าสองศูนย์บวกกันเก้ากับสองบวกกันได้สิบเอ็ดบ่มีเหลือสี่ตัวเดียวเลข
อืม
มันจะโดดใส่นี่ระวังแล้ว บนซ้ำเด้
เป็นบน
อ่าบนซ้ำสี่หกหรือมันกันกับแปด
ครับผม
อ่าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดออกศูนย์สาม หนึ่งขึ้นศูนย์ได้ศูนย์สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด นั่นลงศูนย์เห็นบ่ออกศูนย์สามเห็นบ่
อืม
นี่ที่เห็ดก่อย <laughs> ลงศูนย์ออกศูนย์สาม อ่ามาเห็นบ่น่ะ บาทนี้ลงแปดว่าหันมันก็มาสามแปดบาทนี้ลงหก
ครับ อืม
ตัวเดียว
อืม สี่หก
เรียนที่สิเรียนได้ที่ปล่อยไปไม่สิมีตัวนี้ เลขบ่ได้เด่นเลขถึงบ่เด่นสามเลขมันเด่นสี่
งวดนี้ติปู
ตัวเดียวสี่ งวดนี้มาสี่ ตัวเดียว
เออ
บาทนี้เลขที่จะมาได้ก็คือ ห้า หกสี่ สี่สี่หก เก้าสี่หก หนึ่งสี่หก
ว่า
เด่นให้ตัวเดียวนี่ตัวนี้เป็นตัวร่อง ค่อยว่าป้อยหลายคู่ดอกเลขข่อยงวน
สี่ สี่หกร่องสี่แปด
วันที่ สิบหก เดือนสามปีหกสี่
อืม
ฝันว่าพูดเขาเอาไหมาให้นั่นละนี่
ครับ
หาไผมาให้ขางละสี่หน่วยนั่นละ ก็เลยตีใส่ตัวนี้เลขมากทั้งที่เลขคำนวณมันได้หกมานี่เลขที่สามบวกนี่มันได้สี่กับหนึ่งหนึ่งมันบ่มี
อืม
บาทนี้มันสิลงมาวังหันมันกับบ้านน้ำกันเนาะ วังหันมันมาจังซี่ วังหันน่ะมันศูนย์สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ นั่นนี่มาออกเสลียงเห็นไหม แต่ว่าสามแปดมันก็ถือตัดแต่มันออกเสลียง นั่นเห็นไหม มันออกเสลียงสุดนี่เห็นไหม
อืม
สามเจ็ดที่เห็นเลยนี่อืม มันออกเสลียงสุดนี่มันจะดับบนดับล่างบาทนี้มันติมาจังซี่บาทนี้
ครับ
สามแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม เลขเด่นสี่สี่สองนี่ สี่สองนี่เป็นยากเพราะว่าเลขมากนี่ มีตัวนี้สี่แปด
อ่าสรุป
ขันมันเบิ้ลเลยบานี้ ขันมันเบิ้ลมันสิเบิ้ลตัวนี้เด้อ